สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ก็เป็นวันวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่หนึ่ง <laughs> บ่ได้เฮ็ดวิดีโอตั้งแต่อันมาตาเมื่อไทยพุ่นพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยสบายเนาะกลับมากะบ่สบายไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินเนาะเป็นอันท่อปัสสาวะอักเสบสงสัยสินั่งโดนน่ะพี่น้องนั่งเครื่องบินโดน <laughs> ก็เลยเป็นโรคเหี่ยวหยัดเนาะเป็นแบบว่าเป็นไข้ไข้เป็นร้อนๆหนาวๆเวลาเหี่ยวก็เจ็บเหี่ยวอ่ะนะเจ็บเวลาเรา เหี่ยวออกจังซี่นะเขาก็เลยบ่สำบายเนาะ อะละพี่น้องมื้อนี้ก็มาได้มื้อสันวันดีมื้อสันวันดีกะ คันว่าบ่สำบายก็ไปอันหาของอยู่เด้อพี่น้องวันพุธเขาก็ไปอยู่แต่ว่ามันบ่มีอัน กระจิตกระใจสิมาอันรีวิวนะพี่น้องอันไปย่างเมื่อยแล้วก็กลับมาแล้วก็นอนจังซี่นะมันมันก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอเนาะ อัน เรื่องอื่นจังมาเว้ากันพี่น้องมื้อนี้ข้อยสิมารีวิวของเนาะที่ซื้ออันมาหมู่วันอาทิตย์ วันเสาร์ข้อยก็อันวันพุธข้อยก็ได้ของมาอยู่นิดนึงข้อยไปเครื่องมื้อพี่น้องข้อยไปอัน ข้อยไปสิบโมงฮอดเที่ยงข้อยก็กลับมาพี่น้องก็บ่สำบายโตนะข้อยก็เลยกลับมาบัดนี้ก็วันอัน วันเสาร์ก็ไปยอกอยู่พี่น้องไปยอกก็ไปแบบไปแบบสโลสเลแหละแต่ว่าวันเสาร์นั่นก็ได้อันยามากินแล้วล่ะก็กินยาเกือบเบิดแล้วล่ะก็ไข้แน่เติบข้อยก็เลยไป ไปเมืองยอกก็ได้ของมาบ่หลายเด้พี่น้องแบบ อ่า บ่ทันเขาหรือจั่งใดก็บ่รู้นะแต่ว่าก็ได้ไปได้อยู่ตอนสุดท้ายอยู่ดอกน้อยหนึ่ง แล้วก็วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เขาก็ไปขายของอยู่อันแฮมเวล ไปขายตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็ไปขายอยู่อันมิสซิ่งแฮมพี่น้องโอ้ยไปขายของก็ว่ามันเป็น ออกรบพี่น้องก็ไปต่อสู้กับคน <laughs> ได้จังสิบ่เว้ารายละเอียดสู่ฟังพี่น้องอันนั้นมื้อนี้ก็ ของที่ได้มามื้อนี้ก็ซื้อมาจากอันมิสซิ่งแฮมพี่น้องเป็นตลาด car boot sale บ่ใหญ่ดอก อ่าบ่ใหญ่นะพี่น้องน้อยๆเป็น เป็นฟาร์มที่เขาเปิดเนาะเขาจะเปิดช่วงหน้าร้อนแล้วใกล้สิปิดแล้วล่ะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งเนาะหมู่บ้านก็ เป็นสีหาของยากอยู่เด้อพี่น้องไปมิสซิ่งแฮมเนาะแต่ว่าก็ไปมาได้ตอนสุดท้ายเนาะมาได้ตอนสุดท้ายก็มาเบิ่งพี่น้องก็ได้หยังมาแหน่เนาะ ก็ไปได้สร้อยหินพี่น้อง สร้อยหินอันเขาซื้อมา ยุ้มบักใหญ่นึงพี่น้องสองปอนด์เนาะเป็นตลาดนี่เป็นตลาดอัน อันชาวบ้านนะมาขายเนาะแล้วก็มีคนอันมาขายเป็นพระเอ่อ อิหยังล่ะอัน trader ก็คืออันพ่อค้าแม่ค้าก็มา ขายกะส่วนหนึ่งนะนอกนั้นก็สิเป็นอัน ไปชาวบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นสร้อยหินพี่น้อง เอามาติดติดซื้อดอกพี่น้องอันอยู่ในร้านข่อยแล้วก็พ่อน้องเจสสิกาแล้วก็บ่ได้เอาไปวางเด้เอามาแล้วก็ทิ่มมาอยู่ในโรงรถนั่นล่ะก็เห็นข้อยก็เห็นมันงามข้อยก็เลยซื้อจังซี่นะ อันนี้ก็เป็นสร้อย amethyst เนาะตัวนี้ amethyst amethyst แล้วแต่สิเอิ้นกันเนาะ อัน ไอเป็นสร้อยหินเนาะพี่น้องก็งามดีอยู่นะพี่น้องนี่ล่ะเขาก็ได้มาตอนสุดท้ายอยู่ข้างร้านข่อยเนาะหลังจากขายแล้วเพราะว่าช่วงขายน่ะพ่อน้องเจสสิก้าเราให้ข่อยมาเฝ้าเฝ้าคนคนน่ะนะย่านคนลักคนหยังสิเนาะคนลักก็หลายเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีอันมีต่างชาติเนาะพี่น้องมีอันพวกอพยพน่ะพวกอพยพมาซื้อของนะโอ้ยว่ามันไปออกรบกันพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้อันน้ำหอมคืออ่านว่าจังไดคาเรนบ่คาเรนคารินคารินแม่นบ่คารินคารินจะมันอ่านถือบ่ดอกเนาะพี่น้องกินนี่บ่ค่อยหอมเพราะว่ามันกินแปลกๆพี่น้องกินน้ำหอมกินนี่ข้อยซื้อมาสองปอนด์อยู่ในร้านมันหกสิบเก้าปอนด์อันตัวนี้นะขวดใหญ่ได้พี่น้องอันนี้ตัวนี้อันร้อย มิลลิลิตร พี่น้องตัวนี้ร้อยมิลลิลิตรข้อยซื้อมาสองปอนด์บัดนี้ก็ซื้อมาบลูเบอรี่บลูเบอรี่บ่บลูเบอรี่บลูเบอรี่พี่น้องห้าปอนด์ตัวนี้ห้าปอนด์โอ้เขาว่าโอ้ยคือซื้อมาแพงแต่ว่าเขาว่า <laughs> สิขายได้จักบาทเนาะเขาว่าอันก็เห็นข้อยก็อดบ่ได้นะพี่น้องบัดนี้ก็เป็นอันอันอีหยังล่ะตัวนี้หนึ่งปอนด์ เอวันพี่น้องหนึ่งปอนด์แล้วก็เป็นน้ำหอมอันทวิตบ่ซื้อมาสองปอนด์ตัวนี้ซื้อมาแพงเติบอยู่ตัวนี้บัดนี้ก็ไปได้ต่างหูเงินพี่น้องต่างหูเงินดาวเนาะตัวนี้หนึ่งปอนด์ข้อยจักเว้าอีหยังดอกข่อยสมองข่อยตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมันหลับอะนะพี่น้องมันบ่อันทำงานเนาะอันนี้นาฬิกาเซโก้โอ้ยยังยังเดินอยู่เลยพี่น้องเซโก้หนึ่งปอนด์เนาะสี่สิบบาทสี่สิบสามบาทเนาะตัวนี้หนึ่งปอนด์ก็ประมาณสี่สิบสามกว่าๆพี่น้องบัดนี้ก็เป็นอันแพนดอร่าอันนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราซื้อมาแพนดอร่าหัวเราซื้อมาจากบาทบ่แพงดอกเพราะว่าอยู่ร้านเราก็ขายแค่สิบสิบห้าปอนด์ถ้าเป็นกำไรก็ยี่สิบปอนด์เนาะอันนี้ก็ยีแพนดอร่าอยู่บ่อันนี้เป็นเป็นชามธรรมดานะวันนี้เขาไปได้น้ำตุ้มหูเงินหนึ่งห้าสิบพีตัวนี้พี่น้องตัวนี้ห้าสิบพีเป็นตุ้มหูเงินเนาะตัวนี้วันนี้เขาก็ไปซื้อตัวนี้อันยูยอร์กพี่น้องเขาเอามาลวกอันเขาเอาเข้ามาอันในบ้านเนาะเขาก็อันได้เอาออกไปยูยอร์กพี่น้องยี่สิบปอนด์ตัวนี้อันมันเป็นตำมันเป็นไอ้สร้อยเงินอ่ะนะสร้อยเงินคันแบบหนักมันก็สิแพงขึ้นมากสิเนาะอันบัดนี้ก็ซื้ออันต้มหูไอ้สร้อยสร้อยเงินตัวนี้พี่น้องแต่ว่ามันดำดำก็ซื้อมาอันหนึ่งปอนด์ตัวนี้พี่น้องหนึ่งปอนด์เป็นต้มหูไอ้ไปสร้อยไปสร้อยเงินเนาะตัวนี้กับต้มหูมันมาเป็นเซตอ่ะนะมันเป็นเซตน้ำต้มหูน้ำอันร่วมกันนี่ล่ะหนึ่งปอนด์มันเขาก็ไปได้อัน เป็นอันนี้นะพี่น้อง เป็นแนวตะขอ เป็นตะขอเนาะ มันก็สิเป็นตะขอ อัน ตะขอแบบใส่สร้อยใส่หยังสิเนาะ มันจะมีตะขอสองข้าง ข้อยซื้อมาอันนี้ล่ะรวมๆกันสองปอนด์แล้วก็เป็นแพนดอร่าชามเนาะ วันนี้ก็สิไปได้อัน <coughs> ได้สร้อยข้อห้าปอนด์ตัวนี้พี่น้องแบบหนัก อืม สร้อยข้ออันเงินน่ะนะ อันนี้ถือว่าโชคดีเติบอยู่พี่น้องห้าปอนด์ก็ไปขายเท่าไหร่ล่ะ สามสิบสี่สิบปอนด์ <coughs> มันนี่ก็ซื้อตัวนี้มาอัน เป็นเซตนะพี่น้อง เป็นเซตตอนแรกก็ว่าสิบ่ซื้อดอกเขาว่ามันแพงอะเนาะ สิบปอนด์ตัวนี้พี่น้อง สิบปอนด์มันก็สิมีสร้อยแล้วก็กำไลแขนนะ แต่ว่ามันก็เป็นสร้อยเส้นใหญ่อยู่นะพี่น้อง สร้อยเส้นใหญ่อยู่เนาะอัน กับอันกำไลแขนเนาะ เขาย่างผ่านไปแล้วได้สองรอบสามรอบเขาไปถามพ่อน้องเจสสิก้าว่าซื้อดีบ่แล้วว่าเออซื้อที่หล่ะแล้วว่าเขาก็เลยกลับไปซื้อเนาะ ตัวนี้ก็สิบปอนด์ บัดนี้ล่ะคือเขาเอาสู่ฟังล่ะพี่น้องว่าอัน หาของก็ส่งยากยากกว่าเทื่อนี่ค่อยโอ้เหลืออีกอันนึง บัดนี้ตัวนี้อันตัวนี้สามปอนด์พี่น้อง ตัวนี้เป็นสร้อยสร้อยเงิน ตัวนี้สามปอนด์ สามปอนด์ บัดนี้ตัวนี้อันสองปอนด์พี่น้องเป็นเป็นเงินคือกัน สองปอนด์ เป็นเงินเนาะ <coughs> เขาก็อันไปอันมีสิงแฮมนั่นล่ะพี่น้องบัดนี้ก็ ข้อยก็หาช่วงช่วงอันนี้แรกๆเนาะบัดนี้อัน พอข้าวหนึ่งประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีผ่านไปพอน้องเจสสิก้าเราก็เอิ้นข่อยมาเนาะ เอิ้นว่ามามาเฝ้าร้านซอยซะแหน่คนคนลุ่มคนลุ่มระวังสิเนาะคนลุ่มซื่อๆได้พี่น้องบ่ได้ซื้อเบิดซุคนน่ะนะ บัดนี้เป็นพวกไอ้อพยพนะพี่น้องพวกอพยพเขาสิมาอั่น ส่วนมากเขาก็สิอาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆล่ะอยู่แฮมเวลก็หลายคือกัน แล้วก็อยู่อันมิซิแฮมเนาะมามาแล้วก็ มาแบบว่ามาเป็นครอบครัวมาลุ่มนะพี่น้องแล้วก็แล้วก็ย่านของแล้วเสียเนาะเพราะว่ามันก็เคยเสียนะเรื่องของเรื่องมันเคยเสีย บัดนี้อัน แล้วก็ให้ข่อยมาเฝ้าซอยบัดนี้ข่อยก็เออเฝ้าซอยก็ อันมาคนมาซื้อน้ำหอมจังซี่พี่น้อง <laughs> มาสิบคนก็มาสี่สิบคนแล้วก็หายแล้วหายเลยเด้พอน้องเจสสิก้า แล้วหายเลยว่าอันเจสซี่เจสซี่ทำซีทำซีจังซี่เนาะอันเทื่อคนบอกท่านกับท่านคนบอกบ่ท่านเขาก็ฉีดไปแล้วเนาะ เจ้าก็คิดเบิ่งมามาสิบคนสิบสิบคนมันก็เบิดไปเรื่อยนะพี่น้องน้ำหอมแบบว่าเฮา เฮาขายน้ำหอมมือสองเนาะอันคันแม่นสี่สิบคนก็ ไปสิบคนจังซี่เนาะ ไปสองตลาดก็ยี่สิบคนแล้วนะมันก็เบิดไปเรื่อยนะพี่น้องน้ำหอม แล้วก็ต่อสู้กับกวาง <laughs> แล้วก็ว่าอย่าซีดอย่าซีดอย่าซีดคันบอกท่านกับท่านคันบอกบ่ท่าน กับบ่ท่านเมื่อวานนี่อันไปอัน อัน คล้ายๆว่าไปเถียงกันนะพี่น้องไปเถียงกับคนอันมาซื้อเนาะเป็นผู้ชายตัวบักใหญ่หนึ่งเด้ แล้วว่าอันเขากำลังสิสีสิแล้วก็ดึงออกมาจากมือเลยบอกว่าห้ามฉีดแล้วว่าเอ้าเป็นหยังคือฉีดบ่ได้สิเอามาฉีดแล้วก็สิมาดมเบิ่งเพิ่นว่าสิฉีดบ่ได้ก็อยากได้ไปซื้ออยู่บูธพุ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อันแล้วก็เถียงกันอยู่คราวหนึ่งเขาก็เลยย่างหนีเนาะบัดนี้ข้อยก็เก็บของเก็บหยังบัดนี้ อันร้านข้างๆกันนั่นนะพี่น้องร้านข้างๆกันแล้วอันข้อยบ่เห็น คันแม่นข้อยเห็นนี่บอกโอ้ยข้อยสิได้ของหลายอยู่เนาะข้อยไปอันเก็บขี้เก่าเขาพี่น้องข้อยก็ไปได้แหวนอัน แหวนอันทอง สิบแปด เค พี่น้อง ได้ไป <laughs> ก็ได้ไปได้ได้แหวนทอง สิบแปด เค อันมาวงหนึ่งพี่น้อง ไอ้ข้อยก็เลยเอาจิกไว้ซักข้อยเห็นมันงามอะนะพี่น้อง อัน ก็ ก็ได้โชคดีอยู่พี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ ขนาดไปอันขนาดไปหาขี้เก่าเขาก็ยังได้อยู่นะก็ถือว่าโชคดีเติบอยู่น้อยนึงเนาะ อ่าหลังจากมาอันตาอัน ไอ้เมืองไทยก็ถือว่าหาเงินหาทองของอยู่เด้พี่น้องสงสัยมันสิอั้นหรือจังไดก็บ่ฮู้นะ เอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะข้อยก็สิเว้ากลับไปกลับมาแหน่ก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องหัวสมองข้อยยังบ่เข้าที่เข้าทางพี่น้องยัง ยังบ่ได้สะอ่าสบายเต็มที่ปานใดเนาะมื้ออื่นก็ สิไปเมืองอันอันสเก็กเน็ตพี่น้องคันแม่นเพราะว่าวันพุธฝนฝนมันสิตกอะนะฝนจะตกแล้วก็อาจสิบ่ได้ขายที่โดนคาสเตอร์แล้วก็บ่ได้ไปย่างแฮอ่าท็อกซี่นะก็เลย สิลองไปอัน อิสระอันสเก็กเน็ตเบิ่งว่ามันสิได้ขายบ่แล้วก็ได้ซื้อของหยังได้บ่น้องซีนาพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ